ตามรอยบาดแผลนั้นออกมา มาอยู่ตรงนี้เพื่อบอกเธอ ก่อนที่โลกใบนี้จะทำลายตัวฉันนี้ต้องลบให้ไป ยังจำได้ไหมในวันนั้น ในวันที่ฟ้า
นี่มันร้องไห้หรือมันเป็นอะไรวะ อะจึ๊บอ้าวโยมร้องไห้ทำไมเนี่ยอ๋อกำลังหาร้านเติม Robux อยู่สินนะ งั้นหลวงเจ้ขอแนะนำ DiceBux เว็บเติม Robux สุดคุ้ม rate สูงถึง สี่จุดห้า จะเติมแบบกลุ่มหรือแบบ ไอ ดี Pass ก็ได้ เรามีบริการหมด มีแบบสุ่มของรางวัลด้วย รออะไรอยู่ล่ะ รีบไปเติมเลยที่ DiceBux ลิงก์อยู่ด้านล่างนะเว้ย สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะฮะ อยู่ผมซินครับผม ตอนนี้เราอยู่กันในหน้าเว็บเกม Anime Battle Simulator เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะฮะ อัปเดตเป็น Light Shuriken Motherfucker นะครับ หรือว่ากระสุนวงจักรนั่นเองที่นารูโตะมันกำลังใช้อยู่ตอนนี้นะฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้เป็นอัปเดตเล็กนะฮะ ก็จะมาให้ดูกันนะครับ คลิปวิดีโอนี้อาจจะสั้นๆ เดี๋ยวจะมาให้ดูกันว่าอัปเดตในครั้งนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ กดแปลภาษาก่อนเลย วุ้นแปลภาษานะฮะ มีรหัสใหม่ครับผม น่าจะเป็นโค้ชใหม่นั่นเอง แล้วก็แก้ไขข้อผิดพลาดก็คือแก้บั๊กนะครับ แล้วก็ความสมดุลของมือถือ ทำไมกูยิ่งแปลแล้วยิ่งงงวะนะฮะ ความสามารถในการทดสอบก็ไอโชริเคนของนารูโตะฮะ ตอนนี้มี skill มาแล้วนะครับนะของนารูโตะเดี๋ยวเราจะไปลองกัน แล้วก็ลบสปิริตบางตัวก็คือลบตัวละครบางตัวออกนะครับในตอนนี้แลโอกาสหายากที่สุดสูงขึ้นโอเคนะครับกูแปลกลับเป็นภาษาอังกฤษดีกว่านะฮะ มันน่าจะ buff ให้เราสุ่ม rare ได้เยอะขึ้นหรือเปล่า แบบโอกาสได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็อันนี้เอาตัวละครออกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีตัวไหนโดนเอาออกบ้างนะฮะ แล้วก็มี skill มาให้เราทดลองครับผมไลโชริเคนเอ่อแก้พวก balance weapon นะฮะ ก็คืออาวุธต่างๆโดนปรับ balance นั่นเองนะครับ โอเคประมาณนี้ฮะ game pass นะครับ ก็ยังเป็น pre-order อยู่นะครับ มาตอนไหนค่อยมาซื้อแล้วกัน ไปไปเข้าตัวเกมกันดีกว่าครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยฮะ สวัสดีเหล่าผู้ชอบอนิเมะทุกคนเลยนะครับ อยู่ผมซินฮะจากช่อง MAOKUMA Channel นะครับ เราอยู่กันใน Roblox Anime Battle Simulator กด play เหมือนเดิม เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ก็ก่อนจะเริ่มกันฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆฮะ คลิปวิดีโอนี้จะมาพูดถึงอัปเดตเล็กในครั้งนี้กันนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงกันไปบ้างนะครับ อย่างแรกเลยขออนุญาตแจกโค้ดใหม่ล่าสุดกันฮะทุกคนนะครับ ตอนนี้มีโค้ดใหม่ล่าสุดเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เรากดที่ย้ำชาตรงนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวจะมาแจกโค้ดกันสำหรับโค้ดแรกฮะ ตัวนี้เลยนะครับนี่นะฮะโค้ดนี้เราจะได้สิบ spin นะครับ แล้วก็เงินอีก สองหมื่นห้าพัน เครดิตนั่นเองนะกดไปเรียบร้อยฮะโค้ดที่สองครับผมโค้ดนี้จะได้สิบ spin นั่นเองนะฮะกด enter ไปนะครับ แล้วก็อีกโค้ดนึงฮะโค้ดสุดท้ายครับผมโค้ดนี้จะได้ห้า spin นะฮะทุกคนจัดไปครับผมนี่ฮะโค้ดทั้งหมดในตอนนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าฮะว่าเขาปรับอะไรบ้างอย่างแรกเลยครับผมหน้าสปิริตครับผมบอร์ดนะฮะเขาได้ปรับใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับเขาได้เอาตัวแบบบางตัวเอาออกนะครับ ซึ่งเอาออกเยอะมากและบางตัวโดน buff ขึ้นด้วยนะครับ มาดูกันย้ำฉายังอยู่ฮะนะพระเอกสุดกลาละลักของเราโบรุโตะน่าจะโดนเอาออกไปแล้วนะครับซากุระเหมือนกัน แต่นารูโตะยังอยู่ฮะนารูโตะร่างธรรมดานะครับตัวนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันเนาะฮินาตะยังอยู่โกคูนะฮะเวจิต้าแอนดรอยสิบแปดนะครับแล้วก็โกคูร่าง God นะฮะคาคาชิครับผมนารูโตะอยู่ในระดับ ultra rare หมดแล้วนะครับโบลี่นะฮะมาดาระนะครับแล้วก็โกจิต้านะครับเพนนะครับถูกยกมาให้อยู่ในระดับ legendary หมดแล้วนะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับบางตัวโดน buff นะเนี่ยนะฮะไซตามะนะฮะโกคู Ultra Instinct แล้วก็ท่านบิลแล้วก็มาดาระถูก buff นะครับให้อยู่ใน ultimate นะท่านบิลเนี่ยนะครับโอเคประมาณนี้ส่วนตัวอื่นตอนนี้น่าจะเอาออกหมดแล้วนะครับสาเหตุที่เอาออกให้ผมเดาง่ายๆนะผมคิดว่าผมว่าตอนนี้เนี่ยเขาน่าจะทำพลังของไอ้พวกนี้เสร็จหมดแล้วนะครับเนี่ยอ่ะไอ้พวก ability นะครับส่วนตัวที่เอาออกเนี่ยน่าจะยังไม่เริ่มทำนะครับก็เลยอาจจะไม่ใส่มาก่อนอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าหลายคนถามมาเยอะมากๆว่าพี่พวกเราจะสุ่มไปเป็นตัวละครทำไมวะ เออสุ่มแล้วมันได้อะไรวะนะครับเอาจริงๆแล้วนะครับมันจะมีพลังนะครับของแต่ละตัวนะครับนะที่เราสามารถใช้ได้นั่นเองแต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่มานั่นเองนะฮะแต่ของนารูโตะมาแล้วนะครับนะหนึ่ง skill เขาให้เรามาลองใช้กันซึ่งอัปเดตเนี่ยนะครับพลังน่าจะมาอาทิตย์หน้านะแบบอัปเดตใหญ่คนถามว่าเฮ้ยพี่และตัวละครที่เราเคยมีอะแบบตัวที่มันเอาออกไปอะอย่างเช่นผมมีจีนอสฮะก็ยังอยู่นะครับสามารถใช้มันได้นะครับแต่คิดว่าน่าจะไม่มี skill แล้วก็น่าจะไม่มีอะไรอัปเดตในตัวที่ถูกเอาออกไปแล้วเนาะแต่ก็ดีเหมือนกันนะฮะเป็นตัว limited นะครับผมโคตรเท่เลยเป็นตัวที่ไม่สามารถสุ่มได้อีกแล้วนะฮะผมแนะนำครับผมให้ทุกคนเก็บไว้นะใครที่มีตัว rare ๆโอเคนะฮะส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับก็คือเรื่องของอาวุธนะครับปรับ balance แล้วก็น่าจะมีอาวุธใหม่ด้วยนะฮะนี่ฮะอาวุธอันใหม่ครับผมก็ดาบนี้นะฮะมีชื่อว่า Elucidator นั่นเองนะครับก็เป็นดาบของคริโตฮะดาบแห่งส่องสว่างใช่หรือวะทำไมมันดำแบบนี้นะฮะก็เป็นอีกดาบหนึ่งที่เท่มากๆนะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนนะฮะก็ damage ก็อยู่ที่ระดับกลางๆนะครับส่วน speed ก็จะน้อยหน่อยผมซื้อเลยแล้วกันนะครับตอนนี้เนี่ยนะฮะดาบเขาปรับนะครับเรื่อง damage เยอะมากสังเกตได้ว่าดาบเอ่อ Demon Slayer ของเราเนี่ยโดน buff damage ลงเยอะมากๆเลยนะฮะเออจากครั้งก่อนแม่งอย่างเทพนะครับตอนนี้ปรับมาอยู่ในกลางๆแล้วนะครับก็มันยังไม่ถึงขั้นกากหรอกนะฮะส่วนนิชิรินเนี่ยนะครับเป็นสายกลางโดยแท้จริงนะฮะตอนนี้นะครับ เออใครอยากเล่นแบบแนวสาย balance นะครับต้องเล่นนิชิริน base มีอันไหนอีกนี่ฮะเอ็กคาลิเบอร์เนี่ยเหมือนจะเทพที่สุดในตอนนี้แล้วนะครับแล้วก็ราคาน่าจะ buff ด้วยผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ เก้าแสน หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะจากครั้งก่อน สามแสน นะครับตอนนี้ buff เป็น เก้าแสน ตอนนี้ใครที่อยากจะฟาร์มเวลตามวิธีของผมในคลิปที่แล้วเนี่ยต้องใช้ดาบนี้แล้วฮะเพราะว่ามันแรงที่สุดแล้วตอนนี้นะครับโอเคสวัสดีไอ้พวก bug ปลอบ <laughs> ผมต้องออกเข้า ไอ ดี ใหม่ฮะเนื่องจากว่ามัน bug ครับผมใส่ดาบไม่ได้นะนี่คือดาบของคลิริโตะ motherfucker เฮ้ยได้อยู่แล้วเนี่ยเฮ้ยแต่ยาวมากเลยอะ <laughs> ทำไมดาบมันยาวแปลกๆวะน่าจะยาวกว่าตัวไซตามะอีกนะเนี่ยดาบเนี่ยเออมันอย่างยาวเลยวะนะครับมาดู damage กันดีกว่าฮะสำหรับเจ้าดาบนี้เปี้ย ฟันไม่โดนไม่เอาฮะสามพันสามนะครับก็ใช้ได้อยู่นะครับตอนนี้ผมเลเวลตันเลยนะเออใน rank นี้นะครับผมไม่อัพต่อแล้วนะครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวมันจะฟาร์มยากเกินไปเฮ้ยได้อยู่นะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวนะไอ้พวกนี้มัน มันคือตัวอะไรอะทำไมกูเพิ่งเห็นนะกูไม่เคยเห็นตัวพวกนี้เลยวะไปฟันในพวกเลเวลสองร้อยกันดีกว่าฮะว่า มันจะทำ damage ได้สูงแค่ไหนกันเชียวเฮ้ยมันปรับเปลี่ยนใหม่แน่เลยทุกคน เออเนี่ยแล้วก็มีอะไรเพิ่มเข้ามาด้วยไม่รู้เนี่ย แล้วมอนตรงนี้หายไปไหนวะให้เข้าไปอยู่ด้านไหนแล้วนะครับหลังจากที่อยู่ด้านนอกมาแสนนานเออนี่ไงนะครับเขาเอามาอยู่ในนี้ละ โอเคครับทุกคนครับมันยังฟาร์มไม่ได้นะฮะ <laughs> ดาบนี้ไม่สามารถฟาร์มได้เพราะกูตายนั่นเองโอ้ย bug ปลอบนะ <laughs> แปลว่าผมต้องอัพ stat เยอะกว่านี้เลยเนี่ยนะครับโอ้นะฮะดาบนี้ก็ค่อนข้างจะ ฟาร์มเลเวลสองร้อยไม่ได้นะทุกคนนะเดี๋ยวผมขอไปลัดตัวนี้ให้เสร็จก่อน เฮ้ยจะแฮปเอาไม่โดนอีกเอาไม่โดนอีกไม่โดนโอเค นะมันแค่พันแปดเองนะเลือดพวกนี้มันสองพันนะครับน่าจะต้องอัพอีกน้ำเกมนี้จริงๆเราสามารถวิ่งบนน้ำได้นะครับแต่ตอนนี้มันเหมือนจะปรับให้เราว่ายน้ำแล้วเนี่ยแล้วเนี่ยเราสามารถวิ่งบนน้ำได้นะครับกูมีคาถานินจานะฮะทุกคนมันปรับเปลี่ยนไปหลายที่เหมือนกันนะครับมอนก็เป็นมอนใหม่ๆด้วยมั้งเมื่อกี้เนี่ยเออไอหัวนะผมไม่เคยเห็นนะเดี๋ยวไปดูมอนเซลล์ที่ว่าจะเป็นเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่าคิดว่าน่าจะยังเหมือนเดิมนะฮะ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมโอเคเซลล์ก็น่าจะยังเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเลยเซลล์นางโง่นะฮะยัง last shot ได้อยู่ไม่เป็นไรนะฮะดาบนี้ก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับนะสำหรับ damage มันก็ไม่ได้แรงมากนะผมว่าจะเน้นไปทาง damage มากกว่าเนาะดาบนี้นะครับแล้วก็ยาวมากๆเลยผมยังชอบเลยว่ะโอเคเดี๋ยวผมจะไปสุ่มนะฮะนารูโตะมาใช้กันดีกว่าทุกคนไปเดี๋ยวผมจะย้ายไปอีก ไอ ดี นึงแล้วกันนะครับโอเคทุกคนครับเราอยู่ใน ไอ ดี หลวงเจ้ฮะผมขอสลับ ไอ ดี นิดนึงนะครับและมือไอมือหลวงเจ้กูทำไมมือหลวงเจ้กูเป็นอย่างนั้นน่ะ <laughs> What the heck มือหลวงเจ้โอ้โหหน้าหนาเดี๋ยวคนพิการแล้วหลวงเจ้หน้ามึงก็พิการอยู่แล้วนะครับมือมึงยังมาพิการในเกมนี้อีกโอ้นะครับโอเคอย่างแรกฮะผมต้องมาสุ่มใน ไอ ดี นี้นะฮะเนื่องจากว่า ไอ ดี นู้นมันมีตัว limited เยอะนะครับผมขออนุญาตใส่โค้ดก่อนเราจะดวงดีได้นารูโตะหรือเปล่าเนื่องจากว่า ไอ ดี นี้เนี่ยนะครับเป็น ไอ ดี แห่งการมหาเทพไงเป็น ไอ ดี เทพนะครับนะส่วนมากจะสุ่มได้แต่ตัว limited นะครับเออผมแล้วเบื่อนะครับมาสุ่มเลยแล้วกัน นะฮะเรามีถึงสามสิบ spin ด้วยกันนะครับนะ อ่าตัวแรกมาเลยฮินาตะนะครับโอเคไม่เอานะครับกูต้องการนารูโตะเว้ยค้างเลย <laughs> หยำชา โอ้ถ้ามึงค้างนานขนาดนี้ไม่ต้องเอามาก็ได้นะหยำชา พูดชื่อเขาไม่ค่อยได้เลยว่ะคนนี้เนี่ย คนดังนี่ <laughs> มาบ่อยเหลือเกินโอเคมาแล้วนารูโตะนะครับนี่เลยเราสามารถ equip นะครับนะ skill มาได้แล้วแบบนี้เลยนะครับนะ skill ไลชูริเคนนะครับหรือว่ากระสุนวงจักรธรรมดานั่นเองตอนนี้ ไอ ดี นี้นะครับบอกเลยเลเวลหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปดู damage แบบเลเวลหนึ่งกันเลยนะในเมืองโอเคผมมาคามิซิตี้แล้วฮะเมื่อกี้เรา equip skill นะครับก็จะเป็นเลขสามนะครับโอเคผมต้องกดเลขสามก่อนแล้วก็กด คลิกต่อยหนึ่งครั้งนะครับจะเป็นการเสกตัวละครออกมาแบบนี้ว้าว ว้าวนี่ฮะแล้วก็เราก็วิ่งไปหามอนแบบนี้ตูมเว้ย กูตาย <laughs> เออมันก็เท่มากเลยนะ skill มันอะนี่แหละฮะที่หลายคนถามว่าพี่เราจะสุ่มตัวละครไปเพื่ออะไรเพื่ออย่างนี้แหละฮะเพราะว่ามันจะมี skill นั่นเองเฮ้ยเฮ้ยยำเช้าอ่ะยำเช้าอ่ะกูรับไม่ได้กับยำเช้ามึงเรียกว่ายี่สิบใช่ไหมเอาไปแดกนะ มา ไอ้นี่ระแวงนะครับผมระแวงแล้วระแวงแล้วเอียบตูมโอ้ตายเลย <laughs> ตายเลยทุกคน ไม่หายไปเลยว่ะนะฮะเอาเป็นว่า skill นี้นะครับถ้าใช้กับผู้เล่นด้วยกันเนี่ยมันจะแรงมากๆแต่ถ้าหากว่าเราใช้กับพวก monster เนี่ยมันจะเบาโคตรๆซึ่งกูกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม โอเคโอเคนะลองใช้กับมอนดูตูมนี่ฮะ โอเคประมาณนั้นครับผมมันไม่แรงนะหา player ต่อดีกว่าในโรงยิมมีปะแต่ในโรงยิมมันตบกันไม่ได้นะสิ โอเคผมจะใช้ดูอีกรอบนึงแล้วกันนะครับแบบนี้เหี่ยว นะครับแล้วก็วิ่งเป็นลายวิ่งเป็นลายแล้วก็ตูมแบบนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะใช้อีกรอบหนึ่งนะครับมา เราสามารถใช้ได้รัวๆนะครับไม่กลัวอยู่แล้วเฮ้ยจะแฮปนี่ อ้าวกูตายเองเฮ้ยกูเจอยำฉายอีกแล้วทุกคนกูเจอยำฉายอีกแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเขากำลังไล่ตบกันด้านหน้าอย่างเมามันอย่างเมามันนะกูเอาด้วยกูวิ่งไปแล้วยำฉาเอ๋ยเจ้าโดนไปซะตูม <laughs> มันว่ะไอ้ skill แม่งเท่ว่ะมันมียำฉาตรงนี้อีกแล้วอ่ะนะฮะมาดิ มาดิ หันมาเดตัวเดิมปะเนี่ยว่าน่าจะเป็นตัวเดิมแน่เลยโอเคไม่ใช่นี่มันตัวเลเวลหนึ่งเอ้ยว่าไงหนู แหลกสลายเป็นเม็ดทรายไปซะ โอเคฮะก็ประมาณนี้สำหรับ skill มันเดี๋ยวผมคิดว่าเกมนี้น่าจะอัปเดตอีกทีอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราน่าจะมาเจอกันในอาทิตย์หน้าเนาะสำหรับเกมนี้สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันอีกทีเมื่อชาติต้องการ See you brother motherfucker ไปแล้วนะครับวู้ฮู้